ข่าวสารต่อไปค่ะเป็นเรื่องของการกวาดล้างต่างด้าวแย่งงานคนไทยค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสั่งการกรมการจัดหางานค่ะ ลงพื้นที่ปากคลองตลาด ตรวจสอบใบอนุญาตการทำงานของคนต่างชาติค่ะ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน สั่งการกรมการจัดหางานลงพื้นที่ปากคลองตลาด เพื่อตรวจสอบปราบปรามคนต่างชาติที่ลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมาย และคนต่างชาติที่ไม่ดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ ที่นายจ้างนำมาทำงานในสถานประกอบการ โดยมีนายไพโรจน์โชติโชติเกษียณ อธิบดีกรมการจัดหางาน ร่วมกับพันตำรวจโทภาวัฒน์วัฒสุพัฒน์รองผู้กำกับงานจราจรรักษาราชการแทนผู้กำกับสน.พระราชวัง นำชุดอำนวยการและเจ้าหน้าที่ สำนักจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ แปด ลงพื้นที่ตรวจสอบค่ะ
ทางด้านของอธิบดีกรมการจัดหางานนะคะ ท่านได้กล่าวว่ากรมการจัดหางานได้ลงพื้นที่ตรวจสอบการทำงานของแรงงานต่างชาติ ณ พื้นที่ปากคลองตลาด เพื่อตรวจแล้วก็บังคับใช้กฎหมายกับคนต่างชาติที่ไม่มีใบอนุญาตทำงาน ทำงานนอกเหนือสิทธิ โดยเรื่องนี้นะคะ สืบเนื่องมาจากที่ท่านนายกรัฐมนตรี ได้มีข้อสั่งการให้กระทรวงแรงงานค่ะ กวาดล้างต่างชาติที่แย่งงานคนไทยอย่างเข้มงวด เพื่อมิให้กระทบต่อโอกาสการมีงานทำของคนไทย แล้วก็ส่งผลต่อความมั่นคงของระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย ซึ่งจากการตรวจสอบนะคะ สถานประกอบการ เจ็ด แห่งด้วยกัน พบคนต่างด้าวค่ะ ไม่มีใบอนุญาต สาม แห่ง จำนวน เจ็ด คน นอกจากนั้นนะคะ ยังตรวจพบต่างด้าว เข็นรถขายของนะคะ แย่งอาชีพคนไทยอีก เจ็ด คนด้วยกัน รวมทั้งสิ้นนะคะ เป็นต่างด้าวที่ทำผิดกฎหมายเนี่ย สิบสี่ คน จึงได้ควบคุมตัวนะคะ ส่งพนักงานสอบสวน สำนักพระราชวัง ดำเนินคดีข้อหาเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานค่ะรวมทั้งได้ร้องทุกข์กล่าวโทษนะคะ ดำเนินคดีนายจ้าง จำนวน สาม แห่งด้วยกัน ข้อหารับคนต่างด้าวทำงาน โดยที่คนต่างด้าวนะคะ ไม่มีใบอนุญาตทำงาน ซึ่งตามพระราชกำหนดการบริการจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีแก้ไขเพิ่มเติม คนต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน หรือว่าทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิที่จะทำได้ จะมีโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทค่ะ หรือว่าถูกส่งกลับประเทศต้นทาง รวมถึงห้ามขอใบอนุญาตทำงานเป็นเวลา สอง ปี นับตั้งแต่วันที่ได้รับโทษ และนายจ้างหรือสถานประกอบการที่รับคนต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานเข้าทำงาน หรือว่าให้คนต่างด้าวนะคะทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิมีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ ต่อคนนะคะต่างด้าวที่นายจ้างเนี่ยจ้างมา หนึ่ง คน หากกระทำความผิดซ้ำนะคะ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือว่าปรับตั้งแต่ ห้า หมื่น ถึง สองแสน บาท ต่อคนต่างด้าวนะคะ ที่จ้าง หนึ่ง คน และห้ามจ้างคนต่างด้าวทำงานเป็นระยะเวลา สาม ปีค่ะ
ทั้งนี้ค่ะผู้ที่พบเห็นการจ้างคนต่างชาติทำงานโดยผิดกฎหมาย สามารถแจ้งเบาะแสหรือร้องทุกข์ได้ที่กองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางาน กรมการจัดหางานอาคารกระทรวงแรงงานชั้น สี่ ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ค่ะ หรือสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ หรือที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน โทร หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง กรมการจัดหางาน หรือว่าสายด่วน หนึ่งหกเก้าสี่ กรมการจัดหางาน อธิบดีกรมการจัดหางานได้แจ้งไว้ค่ะ